สวัสดีค่ะวันนี้หนูดีพามาชมทาวน์เฮาส์2ชั้นซอยลาดพร้าว 96 บางกะปิ หน้ากว้าง 6 เมตร สามารถจอดรถได้ 1 คัน เมื่อเดินเข้ามาจะเจอห้องมีประตูบานเลื่อนมาให้พร้อมขนาดกว้างกำลังพอดีเหมาะทำเป็นห้องรับแขกหรือห้องอเนกประสงค์ก็ได้ ถัดมาเป็นโซนข้างในตัวบ้าน มีขนาดกำลังพอดีมาพร้อมเฟอร์นิเจอร์บางส่วน สามารถแบ่งเป็นโซนนั่งเล่นกับโซนรับประทานอาหาร มีประตูกระจกเปิดปิดเชื่อมต่อกับชั้น 2 ถัดมาเป็นโซนครัวตกแต่งมาบางส่วนมา พร้อมพื้นที่ขนาดกำลังพอดีมีหน้าต่างที่ไม่มีกระจกเชื่อมต่อกับหลังบ้าน ซึ่งเป็นโซนครัวต่อเติมหลังคาแล้วมีเฟอร์นิเจอร์ให้มาบางส่วนติดกับพื้นที่ชักล้าง ให้คุณได้เริ่มต้นชีวิตครอบครัวในแบบที่คุณชอบ ห้องน้ำมีขนาดกำลังพอดีมาพร้อมสุขภัณฑ์ครบครัน ชั้น 2 ประกอบด้วย 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ โดยมีพื้นที่ทางเดินกำลังพอดี สามารถเดินสวนกันได้ให้คุณพร้อมพักผ่อนในทุกๆวันของคุณ ห้องนอนแรกมีขนาดกำลังพอดี พร้อมให้คุณได้ออกแบบห้องตามสไตล์ที่คุณชอบ โดยมีหน้าต่างบานใหญ่มองเห็นวิวหน้าบ้านตัวห้องเชื่อมต่อกับห้องที่ 2 ซึ่งมีขนาดกำลังพอดีตกแต่งมาให้บางส่วน พร้อมให้พักผ่อนกับทำเลที่ใช่ ห้องน้ำมีขนาดกว้างขวางมีสุขภัณฑ์มาให้ครบครันให้ความเป็นส่วนตัวสำหรับคนในครอบครัว ห้องนอนที่ 3 มีพื้นที่ขนาดกำลังพอดีมา พร้อมพื้นที่ด้านหลังให้คุณได้ออกแบบสไตล์ของตัวเองที่ชอบได้อย่างเต็มที่ บนเนื้อที่ 21 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 168 ตารางเมตร บนทำเลทองย่านลาดพร้าว สนใจนัดชมบ้านหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่